สวัสดี ชาวมนุษย์โลก ขอเสียงหน่อย เฮ้ยรู้สึกแค่เสียงไม่ดี สวัสดีครับทุกท่าน อาจจะมาช้าไปหน่อย ติดภารกิจช่วยเหลือชาวโลก แต่ก็มาแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มีให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านนะครับ รองจากประเทศไทยที่ดูก็คือ น้องลาวคนสวยนี่เอง ว้าว <laughs> อ่าวันนี้นะครับจะเปิดไพ่ของคนเกิดวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ หก กันยายนนะครับ สามสิบเอ็ด สิงหาถึงวันที่ หก กันยายน อ่ะ มาดูกันครับผมกรีดครับผมใกล้กันหน่อย อ่ะ เริ่มหยิบครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง สาม สี่ ห้า อย่า อย่าหนี โอ้โห เละมากใช่ไหม เอาใหม่ หก หกกันนะ เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เรียบร้อย โรงเรียนไทยครับ อืม อ่ะ มาชมกันครับอ่ะ ตัวแรกก็ร่าเริงบันเทิงใจเลยครับผม <laughs> ห้าถ้วยก็ ถ้าโดยสถานการณ์มันคือเบื่อเบื่ออยากอยากครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะ เออ ประมาณแบบนั้นนะครับ เออ คงเป็นอยู่อ่ะ ซึ่งผมก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินะ <laughs> ประเทศเราดีอยู่ ประเทศไม่ได้เปลี่ยนไป สังคมไม่ได้ชั่วร้าย ไม่ได้สังคมไม่ได้หงได้เหี้ยอะไรเลยครับ คนครับเป็นที่คนครับ กรุณาอย่าโทษ ประเทศไทยอ่ะ คุณไปบอกว่าประเทศ ประเทศนี้มันเหี้ย ประเทศ มันไม่ใช่นะครับ ประเทศเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ ประเทศทำให้คุณมีที่อยู่ที่กิน มีที่เกิดที่ตาย ประเทศนี้ให้อะไรคุณมากมาย อย่าไปด่าประเทศครับ ด่าคน คนที่ทำอะไรให้ประเทศเป็น ให้ประเทศมันวุ่นวาย ให้คนในประเทศนี้ไม่มีความสุข ต้องด่าคนนั้นครับ อย่าไปด่าประเทศครับ สังคมก็เหมือนกัน สังคมคือการ สังคมก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิต คือการ อยู่กันในมากมาย ผู้คนอยู่มากมายมันก็เรียกว่าสังคมครับเมื่อบอกสังคมมันเหี้ย สังคมไม่ได้เหี้ย สังคมปกติ แต่คนน่ะไม่ปกติ ต้องด่าคน เออ แต่อย่าไปด่าเลยครับ ด่าไปก็ ไม่ได้อะไรขึ้นมานอกจากความเครียดแค้นและสะใจ สะใจต่อแล้วได้อะไร ก็ไม่ได้อะไร เครียด อืม เพราะฉะนั้น ทุกอย่างมันดีแล้ว ไม่ดีก็คือเรานี่แหละ จะทำอย่างไรให้ชีวิตเราดีนะครับ ทำตามคนอื่นก็ได้เท่าคนอื่น หรืออาจจะน้อยกว่าเขาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอะไรที่ เหนือชั้นครับผม อ่ะ คิงไม้เท้า คิงไม้เท้าก็จะบ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกถึง เอ่อ นี่ก็ นี่ก็ที่นั่งนั่งนี่คืออยากจะลุกนะ ไม่ใช่ดักนั่งแช่ตูดอยู่อย่างนี้นะ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอยากจะลุก คิงไม้เท้าคือสถานการณ์ว่าต้องกระตือรือร้น ต้องเดินเข้าหาครับ อ่า สิบไม้เท้า งั้นหนักแล้วครับ งั้นหนักหรือจริงจังเกินไปครับ หกดาบนี่คือการผ่อนคลายนะ คุณต้องผ่อนคลายบ้างครับ ปัญหามันจะลากคุณเข้าไปเกี่ยวแล้ว ทั้งๆที่คุณไม่เกี่ยว อ่า คิงเหรียญเป็นไงอ่ะ เป็นไงล่ะ ผมบอกแล้วว่ามันดีมันก็ต้องดีครับ อืม คิงเหรียญ อ่า Emperor อีก อ่า ไพ่ดีที่สุดเลย ของผู้ชาย เนี่ย คุณดูแปดถ้วยกับห้าถ้วยนะ มันคล้ายๆกันนะครับ อ่า มันดูดูแบบ หม่นหมองอะไรประมาณนั้นนะครับ อืม เบื่อเบื่อแล้วเซ็ง สี่เหรียญครับผม The Moon ก็มา แล้วก็หกเหรียญนะครับ อืม อ่ะ มีไพ่ใหญ่คือไพ่ The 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 Emperor นะครับ ภาษาอังกฤษ A E I O U คือสระ ถ้าสระอยู่หน้าคำ เฉพาะ คำว่า the ก็จะอ่านว่า the ไม่ได้อ่านว่า the A E I O U ถ้ามันขึ้นหน้าเป็นประโยคแล้วเนี่ยสอนภาษาอังกฤษอีก ภาษาไทยคุยรู้เรื่องก่อนเถอะ <laughs> พี่ผมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษครับผม อ่ะ ไพ่ใหญ่ The Emperor เป็นไพ่ใหญ่ แล้วก็ไพ่ The Moon นะครับ ก็เป็นไพ่ใหญ่นะครับ ความแตกต่างของไพ่สองใบเนี่ย คือ Emperor นี่คือความยิ่งใหญ่ในพลังในความคิดใน เหมือนจะการกระทำหรืออะไรสักอย่างก็ได้ครับ Emperor Emperor คือคนที่คิดการใหญ่ก็ใช่นะครับ Emperor คือคนที่เติบโตสูงขึ้นมามีอำนาจบารมีก็ใช่นะครับ อ่า The Moon คือเรื่องของความคิด จินตนาการ เป็นเรื่องของ ความเพ้อฝัน เรียกว่าความเพ้อเจ้อ หรือว่าแม่งฝันหวานไปเรื่อย จริงๆมันก็คือความฝันทุกคนไม่มีไม่มีใครไม่ฝันหรอกครับฝันทุกคนครับหมายังฝันเลยครับอืม <laughs> ความฝันไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อครับความฝันไม่เคยทำร้ายใครนะครับถ้าคุณไม่คุณไม่เอาความฝัน ไปทิ้งกลางทางเอาความฝัน ที่มันไม่ดีมาเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในสมองมาครับความฝันคุณฝันคุณฝันคุณคิดคุณจินตนาการให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ อยู่ที่คุณจะคิดหรือเปล่านะครับความฝันเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถมีความฝันและสร้างความฝันให้เป็นความจริงได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกว่าสัตว์ประเสริฐอืมก็ทำให้มันเหมือนประเสริฐที่พระเจ้าให้มาหน่อยนะครับ เออ อย่าให้ต้องบังคับกันนะครับพูดกันดีๆ <laughs> พรุ่งนี้หวยออกครับก็ ผมไม่รู้ไม่ใช่ใบนี้ ขออนุญาต ปึ้งอ่ะ ดูที่อะไรครับต่อมาดูที่การงาน สิบไม้เท้าคิงไม้เท้า พูดซะเยอะเลยตะกี้ พูดไปแล้ว <laughs> พูดไปแล้วก็ลืมกดอัด ก็เลยต้องพูดใหม่แล้วก็จะไม่เหมือนเดิมละมันไม่ได้ออกมาจากส่วนนี้พูดถึงเรื่อง ธุรกิจการงานอ่ะคิงไม้เท้าเนี่ยการงานมันโตแล้วคุณเหมือนคุณชำนาญงานด้านนี้แล้วเหมือนถ้าคุณทำงานในองค์กรคุณก็ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงนะอาจจะสูงสุดเลยก็ได้เพราะมันมีคิงอยู่นี่ก็คิงนี่ก็คิงครับเพราะนั้นเรื่องการงานอ่ะถือว่าดี แต่ว่าคุณแบ่งเวลาเป็นไหมอ่ะเออ คุณจะแบ่งเวลาเป็นไหมแบ่งเวลาหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่า งานก็คืองานอ่ะเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวเวลาของครอบครัวคือเวลาของครอบครัวถูกไหมครับเออดังนั้นเราอยู่ที่คุณจะแบ่งเป็นไหมนะครับ น่าจะเบื่อน่าจะหน่าย อ่ะเนี่ย The Moon มันคือตำแหน่งที่เก้ามันคือสิ่งที่รู้สึกในใจคุณรู้สึกอะไรคุณสะกดจิตเรื่องอะไรอยู่คุณมีอะไรที่จิตมันจับอยู่แต่เรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเศร้าเพราะอะไรนะครับ โหยหาเหงา โอ้ยมีอะไรให้ทำเยอะครับอืมแต่มันไม่ใช่ว่า คุณ ไม่มีคุณค่าที่ดีพอแล้วใครเขาทิ้งคุณไปใครเขาไม่สนใจคุณบางครั้งบางทีอะครับบางครั้งบางทีมันก็ มันต้องยอมรับความจริงถือถ้า ถ้าเรากล้าสู้ความจริงถ้าเรายอมรับความจริงอะครับยังไงอะ เราก็ก้าวข้ามปัญหาได้นะครับปัญหามีให้เราไล่กระทืบเท่านั้นเองครับกระทืบกระทืบอย่างเดียวครับคุณก้าวข้ามได้หนึ่งขั้นคุณก็จะเก่งขึ้นหนึ่งขั้นคุณก้าวข้ามได้ขั้นคุณก็เก่งขึ้นอีกขั้น แค่นี้ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ง่ายครับคิดว่ามันง่ายมันจะง่ายหมดทุกอย่างครับเชื่อผมสิ เชื่อนะเออ <laughs> ต่อมาเรื่องความรักนะครับเนี่ยห้าถ้วยแปดถ้วย ความรักมันน่าเบื่อหน่ายเหรอมันมันเป็นเรื่องปกติผมนิยามใครไม่นิยามไงไม่รู้ว่าผมนิยามความรักมันแปลว่าความสุขความรักแปลว่าความสุขความรักคือการให้ความรักคือร่วมกันแล้วมีความสุขทุกด้านเออ ถ้าไม่สุขฝืนใจทนฝืนใจอยู่ไม่ใช่เรียกว่าความรักแล้วครับแม่งมีความจำเป็นแล้วมันมีความผูกพันอาจจะใช่หรือว่าภาระพันธะเนี่ยอาจจะใช่นะครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่คุณจะอยู่กันแล้วไม่ทะเลาะกันไม่อะไรกันมันต้องมีอยู่แล้ว ยิ่งยุคสมัยใหม่เนี่ยยุคสมัยใหม่ผมเทียบเอาคือคนเกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ขึ้นมาจนถึงสองร้อยหกสิบเนี่ยอ่ะนี่คือว่า คนรุ่นยุคใหม่แล้วนะอย่างคนที่เกิดสองพันห้าร้อยสิบถึงสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยเป็นยุคที่กลางๆครับกลางเก่ากลางใหม่ครับคนที่เกิดเนี่ย ยุคสองพันห้าร้อยสิบถึงสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยจะเป็นอะไรที่เจออะไรทุกรูปแบบครับเจอการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะ โอ้โหทุกเรื่องครับเรื่องยิ่งเทคโนโลยีนี่ยิ่งเจอเยอะนะครับเรื่องความบันทงบันเทิงนี่ มากมายครับ เพราะฉะนั้น อารมณ์ความคิดความรู้สึกมันก็จะแตกต่างกันนะครับคนรุ่นใหม่ๆยุคใหม่ๆนะมันได้อะไรง่ายครับอย่างตอนเด็กๆอ่ะอ่ะตอนเด็กๆอ่ะ ของเล่นแต่ละอย่างที่พ่อแม่จะซื้อให้นี่โหโคตรยากครับยากมากครับ คือร้องไห้เป็นเผาเต่าไงก็ไม่ได้พ่อแม่ พ่อแม่รายได้พ่อแม่ไม่มีรายได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับเออแต่เดี๋ยวนี้มันง่ายง่ายไงทุกอย่างมันง่ายไงเมื่อก่อน คุณเคยกินก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่อ่ะตอนเด็กประถมของคุณนะผมกินชามละห้าสิบตังค์โรงเรียนวัดด้วย แล้วก็ปู่ก็ให้มาห้าสิบตังค์ด้วย แต่ว่ามีข้าวกลางวันมานะใส่ปิ่นโตมาเนี่ยเออ แต่บางวันอยากกินก๋วยเตี๋ยวไงเออ ก็อดกินขนมไปเอออย่างเงี้ย คือเช่นกันครับความรักมันเป็นสิ่งสวยงามความรักเป็นสิ่งที่ดีถ้ามัน ขัดกันทะเลาะกันอยู่ด้วยกันด้วยความ เนี่ยอย่างห้าถ้วยแปดถ้วยเนี่ยคือมันยังไม่ได้จบไม่ได้เลิกหรอกมันแค่เบื่อหันหน้าออกหันหลังออกยืนก้มหน้าเศร้าเนี่ยมันก็แปลว่าคุณ มันจำเจซ้ำซากครับ คือคุณรู้วิถีชีวิตกันและกันแล้วมากเกินไปแล้วแล้วคุณก็แยกกันบ้างไม่เจอกันบ้างเออ เหมือน เจอกันน้อยลงบ้างเงี้ย แต่คุยกันให้เยอะถ้าเจอกันนะครับแล้วอยู่ใกล้ๆกันมากๆไอ้แปดดาบห้าไอ้แปดถ้วยห้าถ้วยเนี่ยจะคล้ายๆกันนั่นแหละคือ มีก็ ไม่มีก็เหงาอะครับแต่พอมีแล้วแม่งก็รำคาญนะครับ <laughs> แม่งโคตรกวนเลย <laughs> แม่งเอาเอาใจยากอะ เรื่องความรักคุณอย่าได้วิตกกังวลคุณได้คิดไปเองไม่ว่าเรื่องอะไรก็แต่คุณอย่าได้คิดไปเองถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นมากับตาหรือว่า คุณชัดเจนว่าเจอแล้วเนี่ย คุณอย่าได้ไปคิดเลยครับไม่มีประโยชน์ อ่ะนะครับอ่ะต่อมาเรื่องของ การเงิน หกเหรียญสี่เหรียญ แล้วก็คิงเหรียญนะครับ การเงินไม่ได้ไม่ไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยเนี่ยมีเงินแจกชาวบ้านเขาไปทั่วหมดนี่นี่แหละชัดเจนนะเออถือว่าสร้างบุญสร้างทาน สี่เหรียญคืออะไรครับ สี่เหรียญคือการเงินที่ต้องรู้ใช้รู้จ่ายรู้ว่ามันแบบเหมาะสมเหมาะควร แต่มันมีคิงเหรียญอยู่ในตำแหน่งที่ห้านั่นคือ คุณก็มีต้นทุนทางการเงินดีอ่ะการเงินดี การงานเริ่มดีเริ่มรุ่ง มันก็ต้องมีอย่างหนึ่งไม่ดีอ่ะเรื่องความรักอ่ะ ความรักแปลว่าความสุขอย่างที่ผมบอกนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับถ้าทะเลาะกันบ้างงอนกันบ้างถึงกันบ้าง แต่ถึงขั้นเลิกลากันหรือเปล่ามันคงไม่ถึงมันอยู่แค่นี้ไม่มีไม่ถึงทางถึงหรอกอย่างมากก็แค่งอนกันแล้วก็ไม่พูดกันไม่พูดกันแล้วเป็นไงอ่ะอึดอัดทั้งคู่อ่ะเออแล้วสึกอยู่บ้านเดียวกันน้องนอนห้องเดียวกันอีกนะโอ้โหโคตรอึดอัดอ่ะ <laughs> แม่งสนุกตรงไหนไม่สนุกเลยไอ้คำว่าศักดิ์ศรีหรือทิฏฐิอะครับ นี่คือ ที่ครูบาอาจารย์ให้มาครับผมก็ไม่รู้เขาให้เลขอะไรผมทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็ให้ท่านดูต่อพอจบ <laughs> มันจะมาเป็นระยะๆครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายเหรอ คุณสร้างบุญสร้างทานมาเป็นจะประจำอย่างต่อเนื่องอ่ะคุณก็จะได้โชคลาภนะครับ ไม่มีไพ่อะไรที่บอกว่าอับโชคเลยไม่มีครับ ดวงตกผมก็เชื่อว่าไม่มีความมันไม่มีจริงนะครับคำว่าดวงตกผมไม่เชื่อครับ ผม <laughs> ชีวิตมัน มันก็แค่แบบ พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งเพราะโลกมันมีสองด้านมันแค่กลับมาอีกด้านหนึ่งแค่นั้นเอง จะไปคิดอะไรมากทำไมถูกไหมครับหกดาบนั่นคือการปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างที่มันทำให้เรากลุ้มเราเครียดเนี่ยเราทิ้งทุกอย่างไปซะพยายามหลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียวการอยู่คนเดียวมากๆอยู่ตัวเองมากๆบางทีมันก็อาจจะคิดอะไรที่วูบวาบ แล้วหุนหันพลันแล่นทำให้เกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นได้นะครับท่องเที่ยวไปอยู่ใกล้ๆน้ำเห็นธรรมชาติธรรมชาติมันจะดีขึ้นนะครับอ่าเรื่องของอะไรต่อมาเรื่องสุขภาพมันก็โรคซึมเศร้าอ่ะ ชัดเจนอ่ะมีอยู่แค่นั้นแหละ ไม้เท้านี่สิบไม้เท้าน่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ อืมกล้ามเนื้ออ่อนแรง คือบ้าพลังมากไงทำงานหนักโหมงานหนักอ่ะร่างกายมันไม่ไหวมันก็ ก็ไม่รู้เขาให้เลขอะไรมา <laughs> เออหรือไปไม่ใช่รายการสด เดี๋ยวเขาย้อนดูได้อืมก็ตามนั้นแหละครับอ่านะครับ โดยภาพรวมแล้วคนเกิดวันพฤหัสนะครับในช่วงเจ็ดวันนี้ถือว่าไม่มีอะไรร้ายแรงมากมายนะครับอยู่ที่คุณรักตัวเองจริงๆมากรักตัวเองคุณจะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ทำไมครับอ่าถูกไหมรักตัวเองก็ต้องทำให้ตัวเองมีความสุขดีอืมอะไรที่เป็นทุกข์มันอึดอัดถอยครับถอยออกมาก่อนครับ เมื่อทุกอย่างดี เหมือนไปแบบเติมพลังอ่ะเปลี่ยนถ่านใหม่ใส่ถ่านก้อนใหม่มาแล้วก็พลังมาเพียบอย่างนั้นนะแล้วค่อยก็มาลุยนะครับ เนี่ยเที่ยวคุณอยู่ ต่างจังหวัดคุณก็กลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมอะไรบ้างนะครับ จริงๆเวลาที่สถานการณ์มันไม่ดีผมจะมักจะแนะนำให้เฮ้ยไปล้างเท้าพ่อแม่เออถ้าพ่อแม่อยู่ไปล้างเท้าพ่อแม่พ่อแม่ไม่อยู่ใครที่มีพระคุณเลี้ยงเรามาเราไปล้างเท้าทำพิธีไม่จำเป็นต้องทำเทศกาลเลยไม่เกี่ยวเทศกาลเลยเกี่ยวว่าแสดงความรักความกตัญญูนะแสดงได้ตลอดเวลาครับไปทำนะครับ แล้วชีวิตคุณนะจะได้พรดีๆจาก ผู้มีพระคุณน่ะ เขาให้มา พ่อแม่ก็เป็นคนคนหนึ่งพ่อแม่ก็เป็นแค่คนเหมือนกันกับเราครับเพราะว่าเพราะนั้นพ่อแม่สามารถที่ทำอะไรผิดทำอะไรไม่ดีก็ได้เหมือนกันนั่นคือกรรมเขาเราไม่ต้องไปสนใจสนใจเดียวว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณเพราะเขา ให้กำเนิดเรามานะครับไม่ต้องไปงอนพ่อแม่ไม่ต้องไปน้อยใจพ่อแม่ไปก็ด่าไปก็ว่า พ่อชอบกินเหล้าแม่ชอบเล่นไพ่มันเป็นกรรมของเขาไม่ต้องสนสนอย่างเดียวมันเขาคือพ่อแม่ เรายิ่งตอบแทนเขามากเรายิ่งดูแลเขาเท่าที่เราไม่อึดอัดนะต้องดูแลและก็ทำกับเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจและมีความสุขเท่านั้นนะคุณจะได้ส่งดีๆกลับคืนมา ถึงพ่อแม่จะไม่พรแต่คุณได้แน่ๆนะครับอ่านะครับ ห่วงกังวลคือความคิดชั่ววูบชั่วแล่นนะครับ นอกนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับทุกอย่างมันผ่านมาเพื่อจะผ่านไปเท่านั้นเองนะครับถ้าคุณคิดการใหญ่ฝันคุณใหญ่อะคุณต้องมีแรงบันดาลใจช่วย นะครับแรงบันดาลใจก็คือเห็นแล้วเกิดพลังเห็นแล้วอยากลุยอ่ะเออ สมมุติว่าคุณ ปิ๊งบ้านหลังหนึ่งอ่ะโอ้โหบ้านนี้ติดชายน้ำด้วยนะบ้านนี้มีต้นไม้โอ้โหมีท่าน้ำให้ไปนั่งแกว่งขาเล่นแล้วมีนี่คือบ้านที่เห็นบ้านในฝันเลยนะ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ น้ำจากธรรมทุ่งธรรมชาติ นั่นคือคุณรู้สึกปุ๊บแล้วคุณเกิดพลังนั่นครับเรียกแรงบันดาลใจมันจะทำให้คุณรีบเข้าหาเป้าหมายได้ไวยิ่งคุณเห็นอยู่ตลอดเวลานะคุณไม่วอกแวกนะ พลังแม่งมาเนี่ยครับมันก็จะทำให้เราสู้สู้ อย่าไปสู้ครับเดี๋ยวแม่งได้ยินแล้วแม่งมาเล่นเอา <laughs> สู้ในใจอย่าสู้อย่าไปปอบประกาศครับพูดในใจเออเราไม่ใช่นักแข่งเราไม่ใช่นักกีฬาไม่ใช่นักรบไม่ต้องสู้ครับ แค่คิดในใจเอาชีวิตคือการเรียนรู้ไม่ใช่ชีวิตต้องสู้ครับเออต้องสู้ถึงชนะมันแหงอยู่แล้วล่ะ <laughs> ก็คุณเป็นนักนักแข่งนักกีฬานักรบอะไรอ่ะคุณต้องสู้อยู่แล้วไม่สู้คุณก็แพ้มันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าคุณไม่ใช่เป็นแบบนั้นอ่ะคุณเป็นแค่บุคคลธรรมดาคนที่ต้องใช้ชีวิตเพื่ออยู่ให้ได้ถึงวันหน้าอยู่ให้ได้ทุกวันให้มันราบรื่นให้มันปลอดภัยคุณไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตต้องสู้คุณใช้การเรียนรู้เอาง่ายๆเลยเรียนเรียนรู้ สิ่งที่เราไม่เคยรู้นะครับ ไม่รู้ก็แค่เรียนรู้แค่นั้นเองครับถ้าไม่รู้แล้วไม่เรียนรู้ก็ยิ่งไม่เข้าใจถูกไหมครับอ่าทำบุญทำทานนะครับสร้างทานสร้างบารมีบ้างนะครับหกนี่มันก็จะเอื่อยเฉื่อยเกินไปอ่ะชีวิตอ่ะรีบบ้างชีวิตอ่ะรีบบ้างนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับประจำวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมจนถึงวันที่หก กันยายนนะครับ เลขหกกับเลขเก้าเป็นเลขเดียวกัน เลขสองกับเลขห้าแปลว่าเลขเดียวกันเออ ไม่รู้ พูดอะไรออกไปก็ไม่รู้ ก็ไปตีความเอากันนะครับอืมก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังนะครับยังรักท่านอยู่เสมอ ทุกทุกท่านเลยยังยืนยันว่าช่องนี้ก็เป็นช่องทางของพวกท่านนะครับให้ท่านมาได้ระบายนะครับท่านอึดอัดท่านมีสิทธิ์มีสิทธิ์อยากจะระบายอะไรก็ระบายที่นี่ได้นะครับให้คนประชาชนเขาเห็นไปเลยให้คนเขาเห็นไปเลยว่าเออบางทีมันอาจจะมีคนแย่กว่าเรานะครับ บางทีคุณอาจจะได้กำลังใจดีๆจากผมมากคุณได้แน่ๆอยู่แล้วแต่จากคนอื่นนะอืมอย่างอ่าผมเมื่อวานเมื่อวานเมื่อเช้านะครับผมก็ดู มีคนแสดงความคิดเห็นมาว่าเออนี่ผมไม่ได้ทายแม่นหรอกว่าผมมั่วเก่งมั่วแล้วมันฟุกถูก ถ้าเขาทิ้งไปก็ปล่อยไปดิเขาไม่เห็นคุณค่าเนี่ยมันไม่รักดีก็ปล่อยไปดิครับไม่ได้มีคนเดียวจะโดนทั้งหลอกโดนทั้งเสียตัวอะไรก็ไม่ต้องสนใจว่ามันเสียไปแล้วครับมันแก้คืนไม่ได้ อยากแก้แค้นน่ะแก้แค้นแล้วได้อะไร ได้ความสะใจแล้วได้อะไรต่ออาจติดคุกนะเอออาจอยู่ไม่เป็นสุขนะมันแค้นไปแค้นกันมามันเล่นกันไม่เลิกอ่ะเออ ยอมรับความจริงให้ได้แค่นั้นเองไม่ต้อง พระพุทธเจ้าสอนว่าถ้าคุณสามารถให้อภัยคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่คุณได้นั่นแหละคุณจะบรรลุคุณจะเป็นคนที่เรียกว่าอภัยและได้บารมีที่ยิ่งใหญ่มากนั่นแหละครับ คุณสามารถได้ไหมล่ะคุณให้อภัยได้ไหมอ่ะถ้ายิ่งคุณให้อภัยได้คุณจะได้สิ่งที่ ปาฏิหาริย์สิ่งที่มันที่คุณบางทีไม่ต้องไปหามันก็มาหาคุณเองอ่ะ การให้อภัยเป็นทานยิ่งใหญ่นะครับคุณให้อภัยได้เท่าถึงนั้นไหมล่ะ อภัยได้ไหมล่ะถ้าคนมันทำร้ายพ่อแม่คุณตายแล้วคุณรู้ว่ามันคือใครถ้าคุณให้อภัยได้ก็จบ แต่ส่วนใหญ่ทำไม่ได้ ทำไม่ได้เพราะไม่คิดจะทำมากกว่า ถูกไหมครับอืมอ่ะผมไม่ได้ว่านะครับผมก็จะมียาแรงยาเบาเป็นเรื่องปกติครับ ก็พยายามพูดให้มันอ่าบอกให้เข้าใจง่ายบางทีเราต้องดูทุกอย่างให้เห็นภาพตรงไปตรงมามันดีกว่าครับดีกว่าต้องไม่อ้อมมันอธิบายแล้วมันอธิบายอีกมันไม่เข้าใจบางทีก็เล่นตรงๆอ่านะครับ ท่านไม่ได้มีอะไรที่ต้องคิดมากนะครับไม่ต้องคิดมากบางทีสิ่งแวดล้อมมันไม่ดีเราก็ต้องออกมาจากตรงนั้นบ้างนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความโชคดีในทุกด้านนะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนา นะครับ หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้นะครับ ก่อนจากกันไปก็มันมาอีกแล้วครับ <laughs> ขอให้ทุกท่านพบกับความโชคดี มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอร้องให้กดไลค์ขอร้องให้กดติดตามขอร้องให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะเป็น พระกรุณาอย่างมากนะครับขอบพระคุณนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ